สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากเกษตร วันนี้จะมาเปลี่ยนดินเก่า จากแปลงผักที่ใช้ปลูกพืชไปหลายรอบแล้ว ให้กลับมาเป็นดินใหม่พร้อมปลูก ร่วนซุย รากชอนไชได้ดี ด้วยวิธีง่ายๆ ไม่ต้องรอนานสไตล์แม่อ้อย หลังจากเคลียร์หน้าดินในแปลงผักเก่าแล้ว เราก็จะทำการพลิกหน้าดิน แล้วโรยด้วยปูนขาวให้ทั่ว ปูนขาวจะช่วยปรับปรุงสภาพดิน ทำให้ดินมีความสมดุล ช่วยป้องกันเชื้อราในดิน จากนั้นคลุกปูนขาวเพื่อให้กระจายตัวไปให้ทั่วแปลงผัก เสร็จแล้วตากดินทิ้งไว้อย่างน้อย1วัน พอครบ1วัน เราก็จะทำการปรุงดินด้วย ขุยมะพร้าว1ถังที่ผ่านการแช่น้ำอย่างน้อย1คืน เพื่อชะล้างสารแทนนิน และปุ๋ยคอก1ถัง ที่ผ่านกระบวนการหมักผสมกับแกลบเก่าจนพร้อมใช้งานแล้ว ตามด้วยดินปลูกสำเร็จรูป ใช้ดินปลูกประมาณ5ถุง เพื่อใช้ผสมกับดินเก่าที่อยู่ในแปลงผัก เกลี่ยดินปลูกให้กระจายทั่วแปลง ใส่ขุยมะพร้าว ปุ๋ยคอก จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้ว ก็เตรียมย้ายดินลงแปลงผัก แต่ก่อนที่จะนำดินมาลงแปลงใหม่ เราจะรองพื้นด้วยกาบมะพร้าวสับและเศษถ่าน โรยกาบมะพร้าวสับให้ทั่ว อย่าลืมแช่น้ำเพื่อชะล้างสารแทนนินก่อนนำมาใช้ เพราะสารแทนนินจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชผัก แล้วโรยเศษถ่านให้ทั่วแปลง เศษถ่านนอกจากจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นในดินแล้ว ยังช่วยป้องกันโรคเชื้อราในดินได้อีกด้วย เสร็จแล้วนำดินที่ผสมไว้ลงแปลงผัก เกลี่ยดินให้เสมอกัน ใช้นิ้วจิ้ม เพื่อตรวจสอบว่าดินมีความโปร่งร่วนซุยดีหรือไม่ เพื่อให้รากชอนไชได้ง่าย สุดท้ายเตรียมน้ำเปล่ามา4 ลิตร ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก่อนใช้เขย่าเขย่าด้วยนะคะ ใช้1แก้ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยตรึงไนโตรเจนในดิน เพิ่มไนโตรเจนให้กับพืช เร่งการเจริญเติบโต ทำให้พืชแข็งแรงโตเร็ว ราดรดให้ทั่วทั้งแปลง เพียงแค่นี้แปลงผักของเราก็พร้อมสำหรับการนำผักมาลงปลูกแล้ว และนี่ก็คือการเปลี่ยนดินเก่าที่ใช้ปลูกพืชมาหลายๆรอบ ให้กลายเป็นดินใหม่พร้อมปลูก ร่วนซุยรากชอนไชได้ดี ไม่ต้องรอนาน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาวเกษตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ